สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากเมื่อวาน จากการที่ได้รับข่าวการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่จะ มีขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ส่งสัญญาณเชิงบวกเกี่ยวกับการเจรจาการค้า โดยกล่าวเป็นนัยว่าหากการเจรจาเป็นไปตามทิศทางที่ดี สหรัฐอาจพิจารณาลดกำแพงภาษีที่เรียกเก็บจากสินค้าจีน ซึ่งปัจจุบันสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาเปิดเผยได้ข้อบรรลุข้อตกลงการค้าของ สหราชอาณาจักรแล้ว ซึ่งเป็นการข้อตกลงฉบับแรกที่สหรัฐทำกับประเทศคู่ค้า และทรัมป์ยังได้กระตุ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยตรงให้กลับไปซื้อหุ้นได้แล้ว จากประเด็นดังกล่าวส่งผลให้ภาพรวมของตลาดทองคำถูกกดดัน โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำร่วงมาทำจุดต่ำสุดบริเวณ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญ และยังคงอยู่ในช่วงการปรับตัวลงต่อเนื่อง โดยเริ่มเข้าสู่ทิศทางขาลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่การมี rebound ขึ้นไปถึง สามพันสี่ร้อย เหรียญในช่วงแรก จากข่าวที่สองฝ่ายปฏิเสธการเจรจาในช่วงต้น ดังนั้นจะเห็นได้ถึงความไม่แน่นอนของเนื้อข่าว และการแกว่งตัวค่อนข้างมากของราคาทองคำ ขณะที่การปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ดูจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญของตลาดในขณะนี้ เฟดยังคงอัตราดอกเบี้ย และให้ถ้อยแถลงว่าต้องจับตาการดำเนินนโยบายของทรัมป์เป็นหลัก ก่อนที่จะมีการลดดอกเบี้ยในครั้งต่อไป ซึ่งนักวิเคราะห์หลายฝ่ายประเมินว่าถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงดำเนินนโยบายต่อไป น่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐในเชิงลบ ขณะที่ภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อตลาด เมื่อวานนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Employment Claim ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดแปดสี่ จุด และทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยจุดเจ็ดหก จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดหกสาม จุด แสดงให้เห็นว่าดัชนีดอลลาร์มีการ rebound ขึ้นจากเมื่อวานนี้ และกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งร้อย จุดได้ ด้านค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าขึ้นยืนเหนือ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์อีกครั้ง ถือเป็นความผันผวนของค่าเงินบาทตามสภาพของเนื้อข่าวเช่นเดียวกัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำกลับเข้าสู่การปรับตัวลดลงอีกครั้ง โดยในช่วงในเชิงเทคนิคราคาทองคำในระยะสั้นมีความผันผวนไม่แน่นอนตามเนื้อข่าว โดยมีแนวรับระยะสั้นที่ระดับ สามพันสามร้อย เหรียญ ซึ่งถ้าหลุดระดับ สามพันสามร้อย เหรียญลงไปจะมีแนวรับถัดไปที่ระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งต้อง ซึ่งต้องจับตาข่าวเรื่องเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วง สาม วันนี้ และเน้นย้ำว่านักลงทุนยังคงใช้ความระมัดระวังสูง แนะนำให้เข้าเร็วออกเร็ว เพราะเนื้อข่าวจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในขณะนี้ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสาม สามพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันอังคารหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ